ทีนี้เราก็รู้จุดเริ่มต้นว่ามันเป็นยังไง
อืม
ซึ่งมันน่าเจ็บใจ กับลูกตาสม ซึ่งลูกครอบครัวที่แกเลือกเขาเล่าให้ฟังว่าไอ้ช่วงนั้นน่ะมันเป็นคาบเกี่ยวระหว่างลุงสมเนี่ยจะต้องเลือกสองครอบครัว
อืม
ซึ่งครอบครัวคุณหมอเนี่ยลุงสมมองว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งเขาเดือดร้อน ลุงสมเลือกที่จะดูแลไอ้ครอบครัวเดือดร้อน
อืม
แต่ มันเจ็บช้ำ ไอ้ครอบครัวที่ลุงสมเลือกเขาดูแลตอนเขาเดือดร้อนแต่วันนี้ลุงสมแกเดือดร้อนไอ้ครอบครัวนั้นเสือกไม่ดูแลแก
คุณพ่อไปอยู่กับหมอปลาได้ยังไงครับหมอปลาครับ
คือเพื่อนเขามาฝากไว้
ฮะ
คือเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเป็นอดีตสสแต่ตอนนี้ ไม่มีลูกไม่มีหลานที่จะดูแลเหมือน พฤติกรรมของเนี่ยที่เขาพามาเนี่ยขับรถไปเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายตังค์ แล้วก็เริ่มถืออาวุธ ทำร้ายคนเขากลัวว่าใครจะมาทำร้ายเขา
อืม
เพื่อนเขาเลย
อืม
มีคนแนะนำเขาอะก็เลยมาฝากไว้ที่บ้าน
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็รู้เขาเป็นสสแต่ผมไม่ได้สนใจว่าใครจะไปอะไรเพียงแต่ว่าถ้าใครไม่มีที่ไป เรายินดีดูแลให้
โอ้
ถ้าเขาไม่มีญาติพี่น้อง
เออ
คิดแค่นั้น
บ้านหมอปลานี้กลับกลายเป็นที่ หลบแดดหลบฝนของคน
เยอะมากครับ
ไร้บ้านนะตอนตอนนี้ดูแลอยู่กี่คน
คือที่ไม่มีญาติพี่น้องเอาเนี่ยตก สี่สิบห้าสิบ คน
จริงเหรอ
แต่ที่มาอยู่กับผมที่เขาหาโรคไม่เจออีกเป็นร้อยชีวิต
โอ้
ซึ่งเป็นเศษตอนนี้ประมาณสองร้อยฝ่าชีวิต แต่สองร้อยฝ่าชีวิตเนี่ย แต่ละวันมันจะไม่แน่นะเพราะวันวันนี้อาจจะมีคนที่ดีขึ้นและหายกลับไปใช้ชีวิตเหมือนปกติหรืออาจจะไม่มีกลับไปแต่จะมีมาเพิ่ม
อ่า
มันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ทุกวันครับ
อ่าโอเค เอ่อเพราะฉะนั้นเพื่อนคนนี้ก็ก็เลยพามาฝากกับกับหมอปลาแล้วหมอปลาก็ดูแลมากี่ปีแล้วครับ
ครับ ห้าหกปีแล้วครับ
เหรอฮะ แล้วก็ไม่ได้เป็นข่าวไม่ได้อะไรหมอปลาก็ก็ก็ยุ่งยุ่งอยู่ทั้งวันก็เนี่ยไปไล่ผีอยู่ทุกวันเนี่ยนะฮะ
ไม่ คือ ซึ่งซึ่งผมใครเข้ามาเนี่ยผมจะไม่สนใจว่าเขาจะเป็นอะไร
คือ รับบท ใช่ใช่ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมกลัวที่ว่าเฮ้ยมึงมาสร้างภาพ ผมถามว่าทุกวันนี้ถ้าผมสร้างภาพเหมือนบางที่ผมสร้างได้สบายเช่นเอาคนป่วยไปทิ้งไว้หน้าบ้านแล้วบอกว่าเฮ้ยบ้านหมอปลาจะปิดตรงนี้เพราะไม่มีข้าวให้คนป่วยกินผมไม่เลือกที่จะทำ
ใช่ อืม
เพราะผมเชื่อว่าสิ่งนั้นที่พวกคุณทำอ่ะ มันเป็นเวรกรรมของพวกคุณเอง
อืม
เพราะคุณต้องการเอาเงิน จากที่ให้คนอื่นก็ดูลำบากและให้พวกคุณมาใช้สุขสบายผมว่าเยอะทุกวันนี้เยอะ
อืม
เออคือวันนั้นน่ะกันจอมพลังอ่ะผมบอกว่ากันจอมพลังเนี่ยเป็นน้องที่น่ารักสำหรับผมนะ
อืม
เพราะน้องช่วยคนเยอะวันนั้นน่ะน้องอ่ะจะไปติดแผงโซลาร์เซลล์ที่บ้านเพื่อลดค่าใช้จ่ายที่บ้าน
อ่า
ทีนี้น้องก็มีการไลฟ์ก็มีการไลฟ์ไปถึงป้าคนหนึ่งที่ลูกเอามาฝากไว้เพราะแกติดแอลกอฮอล์
อืม
และแกหนีไปทานแอลกอฮอล์มาสองกระป๋องแกบอกว่าพอทานปั๊บ ขาไปแกสี่ขาไปแต่ขากลับแกไม่ต้องใช้สี่ขาเพราะแอลกอฮอล์มันทำให้แกเนี่ยเดินดีขึ้น
โอ้โห
แต่มันเป็นจังหวะที่สสแกเดินลงมาพอดี
อ่า
ผมบอกว่ากันคนเนี้ยอดีตสสนะ กันก็เลยไปคุยกับแกทีแรกกันแกไม่เชื่อ
อืม
ว่าเขาเป็นสส เขาก็เลยโชว์บัตร นั่นคือจุดเริ่มต้น
นะฮะ
ทีนี้กันก็บอกว่าพี่หมอทำไมถึงไม่ให้ลูกเขามาดูแลล่ะบอกว่าเขาไม่มีลูกลูกเขาไม่เอา
อืม
กันก็เลยไปทำการบ้านหนึ่งคืนเช็คว่าลูกเขามีกี่คน
อืม
ก็มีทั้งหมดสามคน ก็โทรศัพท์ไปหาลูกคนที่หนึ่งคนที่คนที่สอง หลายสายไม่รับก็เลยโทรหาคุณหมอ
อืม
ซึ่งโทรไปคุณหมอยังไม่รับแล้วคุณหมอโทรกลับ
อืม อืม
พอโทรกลับปั๊บกันก็เลยแลกเปลี่ยนข้อมูลกับคุณหมอแบบนี้
อ่า
แล้วทีนี้เราก็รู้จุดเริ่มต้นว่ามันเป็นยังไง
อืม
ซึ่งมันน่าเจ็บใจ กับลูกตาสม ซึ่งลูกครอบครัวที่แกเลือกเขาเล่าให้ฟังว่าไอ้ช่วงนั้นน่ะมันเป็นคาบเกี่ยวระหว่างลุงสมเนี่ยจะต้องเลือกสองครอบครัว
อืม
ซึ่งครอบครัวคุณหมอเนี่ยลุงสมมองว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งเขาเดือดร้อน ลุงสมเลือกที่จะดูแลไอ้ครอบครัวเดือดร้อน
อืม
แต่ มันเจ็บช้ำ ไอ้ครอบครัวที่ลุงสมเลือกเขาดูแลตอนเขาเดือดร้อนแต่วันนี้ลุงสมแกเดือดร้อนไอ้ครอบครัวนั้นเสือกไม่ดูแลแก
ดูว่า โอเคครับเอ่อก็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 
แต่ไอ้ครอบครัวคุณหมอซึ่งเขาไม่เลือกที่จะดูแลแต่กลับจะต้องมาดูแลพ่อณวันนี้
แล้วก็กับแล้วคุณหมอก็เป็นคุณหมอทางด้านสมองซะด้วย
ใช่ซึ่งมัน
แล้วคุณคุณพ่อก็เป็นโรคทางด้านเกี่ยวกับสมองซะด้วย
ใช่ซึ่งมันเป็นอะไรที่ บางครั้งอะสิ่งที่เราคิดว่าเขาไม่มีค่าเขามีค่าในวันที่เราไม่รู้ในตัวเองด้วยว่าเราอะมีค่าสำหรับเขา
อย่างที่ผมพูดแล้วฮะหมอปลาครับชีวิตดังนิยาย